มันพูดว่าตะปีบ้า ใช้ไม้หักๆเอาไม้ ตอกมัดข้าวต้ม ใครๆเขาก็ว่าบ้าใช้ไม่ได้ ก็ทำส่งเดชบางทีก็ทูบหักๆโยนมันก็ไปใช้กัน
มีคนถามว่าหุ่นพยนต์เนี่ยกับกุมารทองเนี่ยมันต่างกันยังไงหุ่นพยนต์เหมือน AI จิตนะครับแต่ไม่ใช่วิญญาณมนุษย์แต่สามารถคิดได้เรียนรู้เป็น
แต่เขามีจิตเหรอ
เขามีจิตไงก็เหมือน AI ว่า AI มีจิตไหมล่ะ ด้วยหุ่นพยนต์เหมือนโอปปาติกะครับ จุติขึ้นมาทันทีถ้าเป็นสายเนี้ยสายขาวสายของอาจารย์ลอยเนี่ย มันจะไม่มีอะไรเกี่ยวกับวิญญาณหรือผีเลยเอาแค่พลังงานธรรมชาติขึ้นมาเป็นสารตั้งต้น
นะร้องไห้โมกอดไว้พุทธไม่วางทาลืมตนยศวนโมทันติเอหิจิตังปิยังมะมะโอมเลือดเป็นภาวะฝตินมืออ้ายทั้งหลายร้อนคือไฟมันอยู่ไม่ได้ร้อนให้ตามเจ้ามาพุทธังสารจิตตังธัมมังสารจิตตังสังฆังสารจิตตัง นั่นไงมวลสาร พวกนี้ยาคาสังฆาต้นครอบจักรวาลเถาเสาหลงแล้วก็ว่านดอกทอง ตัวหักนั่น ก็หุ่นเหมือนกัน
หุ่นพยนต์น่ะแรกเริ่มเดิมทีเลยมันชื่อวิชาหุ่นพยนต์เฝ้าทรัพย์พื้นฐานตั้งต้นมาเนี่ยเพื่อเฝ้าทรัพย์และสิ่งของคนชอบคิดบอกว่าเป็นทาสรับใช้อะไรอย่างเงี้ยถ้าไปอ่านเจออย่างเงี้ยมันไม่ใช่จริงๆมันเหมือนเราขอเขามากกว่า ขออะไรได้บ้าง พุทธคุณจริงๆคือหลังจากเฝ้าทรัพย์แล้วนะขอได้ทุกอย่างที่ไม่เกินกรรมแล้วก็ขอเรื่องที่มันเป็นไปได้
เป่าเปี้ยงไปมันก็ไปใช้ได้ทุกอย่างตีกันต่อยกันหน้าตาแหกนะ ลีลักเราไปหาสังข้าวไม่ได้เดินเดินไปหลังวัดเกาะแก้วเขาเผาพวงหลีดมือไปเขี่ยๆนี่มันสังข้าวนะดึงมา3 เส้นมาพันรวมกับไอเนี่ย ทำให้ไอ้บอสดินแดง พวกล็อกคอขังในห้องเลย มีเมียเลย แต่ก่อนเนี่ยบ้านผมทำนา มันขโมยไฟเปิดคอกแล้วจงไฟมาแล้วเสือกได้ของแถมขี่ไฟถือดาบไล่ฟันเลย
ออกมาจากคอกอะนะ
ไอคนที่ขโมยไฟก็เสือกรู้จักกับเราทำยังไงวะดุจัง ตัวอย่างเนี้ย นี่สี่มือเขาเรียกนารายณ์แผงฤทธิ์เขาบอกมัดยังไงมีหน้ามีตาบอกกูก็ไม่รู้มัน บางตัววันก็ไม่เสร็จ เป่าไป กันพระกันพาเป่าเปี้ยงไปก็ใช้ได้แล้ว20 มือเนี่ยผมเคยขายไป70,000ขายไปตวง20 มือ 70,000 ขำกลิ้งเลย ขายไปอเมริกา <laughs>
จริงๆหุ่นพยนต์เนี่ยมันต้องสำคัญที่อะไร
อำนาจจิต
จำเป็นไหมมวลสารเลิกพิธี
เราทำอย่างวันนี้วันพุธ
ครับ
เขาบอก ไม่ดีบอกกูดี แล้วก็บอกว่าวันพุธชัยศรีโชคดีโลโพนโมพุทธายะเป่าเปี้ยงไปเราจะทำเมื่อไหร่เราก็ทำไป
หุ่นมีข้อห้ามหรือ อะไรบ้างหรือเปล่า
มีดิอย่าไปหลุดปากเอาไปใช้อย่าไปหลุดปากคำว่าชิบหาย
ถ้าหลุดปากเป็นยังไงพ่อ
ต้องรีบขอโทษหายหมด ไม่ต้องไปดูแลอะไรกินข้าวแล้วก็เรียกเรากินข้าวแล้วพ่อคุณกินข้าวโดยการเรียกในใจจบ เราจนๆก็ใช้ได้ไม่เคยอดจะขออะไรก็บอกเขาสิ
อย่างวิชาหุ่นพยนต์ของพ่อเนี่ยสามารถถ่ายทอดให้คนอื่นได้ไหม
ไม่ได้
ที่ถ่ายทอด
เขาไม่ให้หมอลอยเขาสั่งเลย
ได้ฟัง
บอกมึงอย่าไปให้แม้แต่ลูกมึงเดี๋ยวมันจะ ได้ใจนะเดี๋ยวไปเกหนักเข้าไปอีก